ได้ทุนคืนมาแล้วนะคะ เรารอดูว่าเราจะได้กำไรไหมรอบนี้นะ โอ้โห เย่จริงๆเลยนะทุกคนค่ะโอ้ต้องให้เพิ่ม bet ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ต้องให้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตลอดเลยนะ แบบนี้ก็ไม่เอานะทุกคนค่ะ แต่ถ้าเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็ได้อยู่นะ เออ ของดีมันต้องลองเสี่ยงนะคะทุกคนค่ะเอาไปอ้ายชอบมากเลยถ้วยแดงนะถ้วยแดง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องมุกหมวยคนเดิมอีกเช่นเคยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะมาเจอน้องมุกหมวยคนเดิมก็ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะเกมสล็อตเหมือนเดิมจ้ะทุกคนค่ะติดใจไม่ไหวนะเกมสล็อตของค่าย pg นะคะ วันนี้น้องจะพามาเล่นเกมราชวานรในตำนานนะจ๊ะทุกคนจ๋า อะ ราชวานรในตำนานนะวันนี้นะวันนี้น้องโปรจะมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ bet ต่ำสุดของเกมนี้อยู่ที่ หนึ่ง บาทนะคะ สูงสุดถึง สี่ร้อย บาทกันเลยนะคะอะ วันนี้น้องพกทุนมาเยอะนะคะทุกคนค่ะพกทุนมาเยอะพกมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เราเล่นไปที่ bet ยี่สิบ บาทก่อนนะคะทุกคนค่ะเหมือนเดิมจ้าเปิด auto เหมือนเดิมนะคะ เราไม่มีการหมุนเองนะคะทุกคนค่ะเราเดี๋ยวนี้เรามันสะดวกสบายกันแล้วนะคะอะ เอ้าไม่ให้เลยเหรอเนี่ย สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเออเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆของน้องเรื่อยๆเลยนะคะน้องลงคลิปให้ดูทุกวันนะคะทุกคนค่ะอ้าย scatter จะแจกหรือเปล่าแจกมาแล้วนะคะหรืออีกตัวนึงจะให้อีกหรือเปล่านะคะทุกคนโอ้โหไม่ให้ไม่เป็นไรนะแล้วก็เอาสามตัวไปเลยนะคะ รอบนี้นะคะเออปะ ปะปังไม่ไหวนะคะเออไม่ มาเลยจ้าเปิดมาดอกแรกเขาก็แจก scatter เราแล้วนะคะอ่ะดูซิว่าเขาจะแจกเราอีกหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะวันนี้เราจะได้กำไรกันกลับไปหรือเปล่านะคะวันนี้หรือว่าเราจะได้กินเกลือกันอามารุนพร้อมกันเลยค่ะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไปของน้องกันด้วยนะคะเออมา เอาคูณไป น้องสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะไม่ซีเรียสกันนะคะไปจ้าหมุนอ้ายเปิดอีกแล้วนะคะรอบนี้อ่าคูณไปเลยค่ะได้น้อยอยู่นะทุกคนค่ะโอ้โหแจกแค่น้อยเดียวจะแจกทำไมก็ไม่รู้นะแจกทั้งทีต้องให้มันหนักๆไปเลยสิคะโอ้โหได้มาที่เจ็ดสิบเอ็ดบาทกันเลยนะคะรอบแรกของเราเอาแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเรารอลุ้นกันไปเรื่อยๆเลยนะคะว่าราชาวานรของเรานะคะเขาจะแจกเราอีกหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะไป สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะอ่า step เดิมนะคะทุกคนค่ะ step เดิมนะจ๊ะอ่ะ ไปเพิ่ม bet ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อกี้ยี่สิบขึ้นมาห้าสิบนะคะทุกคนค่ะเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้ก็ไม่ได้นะมาดีสาเพิ่ม bet เป็นห้าสิบแล้วแม่งก็ต้องแจกหน่อยดิเออไป โอ้โหไม่แจกเลยนะทุกคนนะแจกแต่ scatter แต่อะไรไม่แจกเลยนะคะ โอ้โหขนาดเพิ่ม bet ไปห้าสิบบาทแล้วยังไม่แจกอีกนะคะทุกคนค่ะโอ้โห เย่ไม่ไหวนะจากพันห้าเหลือพันสองแล้วนะตอนนี้นะทุกคนค่ะ อ่ะ scatter ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะอ่ะขยายไปก็ช่วยอะไรเลยไม่ได้เลยนะคะ อือหือขยายแต่ไม่ช่วยอะไรเลยนะคะทุกคนค่ะโอ้โหเย่ไม่ไหวนะเอ้ย สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องกันด้วยนะคะโอ้โหแย่ไม่ไหวนะวันนี้แย่ไม่ไหวนะคะทุกคนค่ะเกมนี้แย่ไม่ไหวเลยนะคะรอบนี้อุ้ยเต็มหน้าเลยนะเมื่อกี้อุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยคืออะไรไม่รู้นะแต่มันให้เยอะนะทุกคนค่ะ โอ้มาดิ scatter scatter ต้องลงแล้วป้าโอ้โห scatter ต้องลงแล้วป้า bet ละร้อย scatter ต้องลงแล้วนะคะรอบนี้โอ้โหไม่ยอมลงเลยนะคะรอบนี้ อ่ะ โอ้โห โอ้โหไม่ยอมแจกจริงๆนะทุกคนนะเราเพิ่ม bet มาหนึ่งร้อยแล้วก็ยังไม่ยอมให้อีกนะเนี่ย โอ้โหได้ทุนคืนมาแล้วนะคะเรารอดูว่าเราจะได้กำไรไหมรอบนี้นะโอ้โห เย่จริงๆเลยนะทุกคนค่ะโอ้ต้องให้เพิ่ม bet ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะต้องให้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตลอดเลยนะ แบบนี้ก็ไม่เอานะทุกคนค่ะแต่ถ้าเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็ได้อยู่นะเออ ของดีมันต้องลองเสี่ยงนะคะทุกคนค่ะเอาไปอ้ายชอบมากเลยถ้วยแดงนะถ้วยแดงชอบมากเลยนะคะเขาแจกหนักมากเลยนะถ้วยแดงของเรานะ โอ้รอบนี้ต้องปังแล้วนะทุกคนค่ะรอบนี้ต้องปังนะเราได้กำไรมาแล้วนะรอบนี้ต้องปังแล้วนะคะ เอาขยายกันไปเรื่อยๆเลย สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะกดติดตามกันมาเยอะๆเลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะเออ บวกกันเยอะๆบวกกันหนักๆเลยนะคะเออติดตามน้องมาเรื่อยๆเลยนะคะรับรองว่าไม่มีการให้ผิดหวังแน่นอนนะคะทุกคนค่ะแตกทุกช็อตแตกทุกเกมเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะสมัครเล่นนะคะคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะทุกคนค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ โอ้โห ไปดิ ยังไม่พอแค่นี้นะทุกคนค่ะเรายังไม่พอกันแค่นี้นะยังไม่พอกันแค่นี้นะเราต้องไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ อ่าได้กำไรมาครึ่งต่อครึ่งแล้วนะคะเราได้กำไรมาพันห้านิดๆนะทุกคนค่ะอ้าวไปดีบวกไปดีบวกไปดี อ่ะ เรายังไม่พอกันแค่นี้นะทุกคนค่ะเดี๋ยวลองลองบวกกันไปอีกนิดนะทุกคนค่ะเผื่อเขาจะให้มาอีกนะคะถ้าเขาให้มาอีกรอบต่อไปเราก็หยุดกันแล้วนะคะหยุดกันแค่นี้ก่อนนะคะโอ้โห มา เอาหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆอาจจะแตกให้อีกหรือเปล่านะคะรอบนี้ โอ้โห ได้มาแล้วนะได้กำไรมาแล้วที่ สี่พันเก้าสิบเจ็ด บาทเลยนะคะน้องพกทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะเล่นไปที่เบ็ดละร้อยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้น้องฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่จ้า